สวัสดีค่ะ เล่าข่าววันนี้นะคะ ขอเอาประเด็น
Go Step เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดเลย @GoStep
บทสัมภาษณ์ของมอร์แกน ชไนเดอร์ลินนะคะอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พูดถึงอดีตผู้จัดการทีมอย่างหลุยส์ฟานกัลนะคะชไนเดอร์ลินก็ได้ออกมาเผยนะคะว่าสมัยที่เขาอยู่ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานกัลที่ยูไนเต็ดเนี่ยหลุยส์ฟานกัลนะคะเป็นคนที่เข้มงวดมากแล้วก็แบบเขารู้สึกว่าเขาอะถูกจำกัดในการความเป็นตัวเองแล้วเขาอะไม่สามารถงัดฟอร์มของตัวเองออกมาได้เขาก็มีการไปบ่นกับภรรยาเขาเหมือนกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะว่าแบบทางหลุยส์ฟานกัลเขาเข้มงวดมากนะคะแล้วก็แบบคอยประมาณว่าเวลาเขาเข้มกับนักเตะเนี่ยเขาแค่จะบอกกับนักเตะว่าเธอต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถงัดความเป็นตัวเองสัญชาตญาณของตัวเองออกมาเขารู้สึกว่าเวลาที่เขาจะเล่นฟุตบอลเขาน่าจะเล่นด้วยความแบบเป็นธรรมชาติของเขาเขาจะได้ดึงความเก่งอะไรของเขาออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเผยว่าเหมือนแบบตอนที่อยู่ยูไนเต็ดอาจจะทำให้เขาเนี่ยในสมัยอยู่หลุยส์ฟานกัลนะคะทำให้เขารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองเขาอึดอัดเขาแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยจากผู้จัดการทีมที่แบบเขาเข้มงวดมากๆไม่ relax อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตอนที่อยู่ยูไนเต็ดเขาอาจจะไม่ได้มีฟอร์มที่แบบดีมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็น่าจะแบบนั้นถ้าเรามองเนาะเราก็มองแบบนั้นเหมือนกันว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็ออกแนวแบบตึงเครียดสักนิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้ relax เหมือนโอเล่นะคะ <laughs> ในภาพบรรยากาศการซ้อมหรือในสนามมันก็เลยอาจจะแบบค่อนข้างจะไม่ relax อะค่ะนักเตะก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบงัดความเป็นตัวเองออกมาอะไรแบบนี้ค่ะก็เก็บมาฝากกันนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์อันนี้ค่ะ